เฟ่หาง่ายมากเลยนะคะ ตาม GPS มาเลย Google Map มาเลย แล้วก็จะอยู่ตรงที่บ้านพักแม่บังออนค่ะ ลานจอดรถก็กว้างนะคะ ใครมาแล้วกลัวไม่มีที่จอดรถ ที่จอดรถเยอะเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวกันอยู่ที่คาเฟ่ที่หนึ่งนะคะของแสมสารสัตหีบค่ะ ถือว่าเป็นคาเฟ่ที่บรรยากาศดีมากเลย ที่นี่จะชื่อว่า เข้าท่ากาแฟค่ะ ร้านน่ารักมาก กาแฟราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็อร่อยด้วย ใครเข้ามาชมวิดีโอ ใครที่ยังไม่ได้กดถูกใจ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe อย่าลืมนะคะ กดให้ช่องเที่ยวแบบป่าน Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศที่นี่กันเลย วันนี้เรามาก็แบบ ฝนตกนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็ฝนหยุดแล้ว ดูน้ำทะเลแบบใสมากเลยค่ะ นี่ดูน้ำทะเลนะคะแบบโหอันนี้แค่ขนาดแบบอยู่ ริมชายฝั่งนะคะ ยังไม่ได้ขับออกไปก็แบบน้ำใสแล้ว ที่แสมสารนี่จะมีพวกคาเฟ่ที่ติดกับริมทะเลแบบน่ารักน่ารักเยอะเลยค่ะ ใครชอบเที่ยวทะเลไม่ไกลกรุงเทพที่แสมสารนี่ก็ห้ามพลาดเลยนะคะ กิจกรรมสำหรับคนที่มาเที่ยวแสมสาร ส่วนใหญ่เขาก็จะเลือกแบบที่พักริมทะเล แล้วก็จะเลือกไปทัวร์ดำน้ำตกปลามีให้เลือกเยอะเลยค่ะ ดูวันนี้ตรงนู้นก็จะเป็นท่าเรืออีกที่หนึ่งนะคะ ที่พักแบบริมทะเลแสมสารก็เยอะเลย เขาจะมีแบบท่าเรือที่แบบยื่นเข้ามาในน้ำแบบนี้นี่หลายที่นะคะ แล้วก็ น้ำใสมาก อันนี้ขนาดฝนเพิ่งหยุดนะ น้ำก็แบบใสมากแล้ว